สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันครับ คือผมไปเจอข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องดื่มเอ่อแบบบ้านๆเลย เรียกว่าน้ำสับปะรดต้ม มาจากบทความสั้นๆนะครับ เขาเล่าว่ามันมีสรรพคุณอาจจะช่วยเรื่องอาการไม่สบายบางอย่างได้
อ๋อค่ะ น่าสนใจนะคะ
ครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาเออลองมาดูข้อมูลนี้กันหน่อย ว่ารายละเอียดที่เขาให้มาเนี่ยมีอะไรบ้าง ทั้งประโยชน์ วิธีทำอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ เป็นเรื่องดีนะคะ การเอาของใกล้ตัวของในครัวที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้วเนี่ยแหละค่ะ มาใช้ประโยชน์ มันก็สะท้อนแนวคิดเรื่องเอ่อภูมิปัญญาชาวบ้านเหมือนกันนะ คือบางทีของง่ายๆที่เรามีติดบ้านเนี่ย มันอาจจะมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ก็ได้ที่เราไม่รู้
ใช่เลยครับ ในบทความเขามีเรื่องเล่าด้วยนะ เป็นเอ่อคุณแม่ท่านหนึ่งเขาบอกว่ามีอาการแบบแน่นท้องบ่อยๆ หลังกินข้าว บางทีก็ไอมีเสมหะด้วย หายใจไม่ค่อยสะดวก
อือหือ ค่ะ
ทีนี้พอเขาได้ลองดื่มเจ้าน้ำสับปะรดต้มเนี่ยแหละครับ สูตรนี้เลย ปรากฏว่าเอ่อรู้สึกดีขึ้นไม่กี่วันเอง
โห
ที่จุดที่ผมว่ามันน่าสนใจก็คือ ความง่ายของมันนี่แหละ แบบสูตรบ้านๆเลยทำง่ายๆ แค่เอาไปต้มแล้วก็ดื่ม
อืม ถ้าดูตามข้อมูลที่ว่ามาสรรพคุณที่เขาอ้างถึงนี่ก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องเอ่อช่วยย่อยลดอาการแน่นท้อง แล้วก็มีเรื่องขับเสมหะ ลดการอักเสบ ขับปัสสาวะ ไปจนถึงแบบอาจจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วย
โห หลายอย่างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นที่เอ่อน่าคิดตามที่ข้อมูลเขาให้มานะคะ คือทำไมต้องต้ม ทำไมการต้มถึงอาจจะดีกว่ากินสดๆ ในบางมุมอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ จริงด้วยครับ ปกติเราก็กินสับปะรดสดๆกันเนอะ ประเด็นเรื่องต้มแล้วอาจจะดีกว่านี้ น่าสนใจมากครับ เขาให้เหตุผลว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ตามข้อมูลเขาบอกว่าการต้มเนี่ยจะช่วยให้พวกเอนไซม์
ครับ เอนไซม์
ใช่ค่ะ คือโปรตีนที่ช่วยเร่งปฏิกิริยาในร่างกาย แล้วก็พวกสารสำคัญบางอย่างในเนื้อสับปะรดเนี่ย มันถูกปล่อยออกมา หรืออาจจะเปลี่ยนรูปไป ให้ร่างกายเอาไปใช้ง่ายขึ้น อะไรประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ยังบอกด้วยว่าพอนำไปต้ม มันจะดื่มง่ายขึ้น ช่วยลดเสมหะ แล้วก็เหมาะกับคนที่เอ่อท้องอืดง่าย ซึ่งถ้าเทียบกับการกินสดๆเนี่ย แม้ว่าเราจะได้วิตามินบางอย่างเต็มที่กว่าก็จริง แต่สำหรับบางคนก็อาจจะรู้สึกระคายเคืองกระเพาะได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนการต้มมันไปช่วยเอ่อปลดล็อกสารบางอย่างออกมาให้ใช้ง่ายขึ้น ว่างั้นเถอะตามที่บทความเขาว่ามา
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วสูตรที่เขาแนะนำนี่ทำยากไหมครับ ดูเหมือนจะง่าย
ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากๆ จากข้อมูลที่ได้มานะคะ คือใช้สับปะรดสุกประมาณสักหนึ่งถ้วยตวง
ครับ
ต้มกับน้ำสะอาดประมาณลิตรครึ่ง หนึ่งจุดห้า ลิตร
สับปะรดหนึ่งถ้วย น้ำลิตรครึ่ง
ใช่ค่ะ พอต้มเสร็จแล้วเขาก็แนะนำให้ดื่มตอนอุ่นๆ วันละแก้วสองแก้วก็ได้ โดยจะเน้นช่วงเช้าแบบตื่นนอนใหม่ๆ กับอีกทีก็ก่อนนอนค่ะ
โอ้โห ฟังดูทำง่ายจริง ๆ ด้วยครับ สับปะรดก็หาไม่ยากเลยนะ แล้วผลลัพธ์ของคุณแม่ในเรื่องเล่าล่ะครับ ที่เขาว่าดีขึ้นนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ตามที่เขาเล่ามานะคะ คือพอดื่มไปสักพักหนึ่งคุณแม่ท่านนั้นก็รู้สึกว่าเอ่อขับปัสสาวะได้คล่องขึ้น
อืม
อาการไอ อาการมีเสมหะอะไรพวกนี้ก็ลดลง หายใจสะดวกขึ้นด้วย แล้วก็โดยรวมๆคือรู้สึกสดชื่นขึ้นค่ะ
ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ เอ่อ ก็น่าพอใจนะครับสำหรับสูตรที่มันดูง่าย ๆ แบบนี้ ซึ่งมันก็นำมาสู่ข้อสังเกตสำคัญเกี่ยวกับที่มาของข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ด้วยใช่ไหมครับว่าเราต้องมองยังไง
ใช่เลยค่ะ จุดนี้สำคัญมากๆเลย คือต้องย้ำว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันมาจากเรื่องเล่าแล้วก็ข้อความที่อยู่ในแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้มีเจตนาจะให้เป็นคำแนะนำทางการแพทย์อะไรเลย
ครับผม
เป็นแค่การนำเสนอแล้วก็พิจารณาข้อมูลตามที่เขาเขียนมา เพื่อให้เห็นภาพรวมว่า เออ แหล่งข้อมูลนั้นเขาพูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างไร เกี่ยวกับไอเดีย เรื่องของใกล้ตัวในครัวที่คุณอาจมองข้ามนะคะ
ครับ ก็สรุปได้ว่าจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยน้ำสับปะรดต้มก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เป็นวิธีง่าย ๆ ที่ใช้ของในครัวนี่แหละ ที่ถูกนำเสนอว่าเอออาจจะมีส่วนช่วยบรรเทาอาการบางอย่างได้อย่างที่ว่ามา ช่วยย่อย ขับเสมหะ ขับปัสสาวะ ตามที่แหล่งข้อมูลเขาอ้างถึง
ค่ะ
และที่สำคัญคือมันเตรียมง่ายมากๆเลย
ใช่ค่ะ ทำง่ายจริง ๆ แล้วเรื่องแบบนี้ก็น่าจะเอ่อจุดประกายให้เราลองคิดต่อได้เหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ นอกจากน้ำสับปะรดต้มนี่แล้ว มันยังมีภูมิปัญญาพื้นบ้าน หรือว่าวิธีง่าย ๆ อื่น ๆ อีกไหม เกี่ยวกับอาหารการกิน การดูแลสุขภาพแบบเดิม ๆ ของเรา
อืม น่าสนใจครับ
ที่มันอาจจะมีคุณค่าอะไรซ่อนอยู่ แต่เราอาจจะหลงลืมหรือว่ามองข้ามไปในวิถีชีวิตปัจจุบันที่มันเร่งรีบไปหมดแล้ว ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราลองเก็บไปคิดกันต่อได้นะคะ
ครับผม เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับสำหรับการคุยกันวันนี้